ฝันเห็นต่างหูหรือตุ้มหู ส่วนมากสตรีจะเป็นผู้ฝันเสียส่วนใหญ่ค่ะ ทำนายได้ว่า ถ้าเป็นหญิงโสดฝัน ท่านจะได้แต่งงาน แต่ถ้าแต่งงานแล้ว ท่านจะได้บุตรหญิง หรืออาจเป็นบุตรฝาแฝดค่ะ ดวงความรัก ท่านที่ยังโสด ช่วงนี้มีคนมีอายุมาชอบ หรือเข้ามาคุยกับท่านเยอะ แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่ท่านหวังไว้ค่ะ ท่านที่แต่งงานแล้ว ระวังจะมีเรื่องที่ต้องขัดแย้ง และทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรงค่ะ ดวงการงานการเงิน เงินทองที่ใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วง ใช้ไปเท่าไหร่ก็จะได้กลับมาเท่านั้น แต่ก็ประหยัดไว้บ้างก็ดีค่ะ ธุรกิจการค้าในช่วงนี้อาศัยการเจรจาอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องรู้จักใช้กลยุทธ์อื่นๆด้วยค่ะ เลขเด็ดเลขมงคล 21 27 217 279 771 ตัวเลขบอกเหตุนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ